ฝันเห็นผู้หญิงแปลกหน้า ฝันเห็นผู้หญิงแปลกหน้าทำนายว่า ช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่คนในบ้านให้มากขึ้น คนในบ้านมีเกณฑ์อาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ จะได้รับข่าวจากญาติฝ่ายแม่หรือเพศตรงข้าม การเงิน หากคุณเคยให้ใครยืมเงินแล้วไม่ได้คืน ช่วงนี้เขาคนนั้นจะคืนเงินคุณโดยที่คุณไม่ได้คาดฝันเลย ส่วนสภาพคล่องทางการเงินอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงนี้ พยายามประคับประคองสถานการณ์การเงินของตัวคุณให้ราบรื่นไปก่อน ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คนรักของคุณจะหึงหวงคุณเป็นพิเศษ พยายามพูดคุยปรับความเข้าใจกันเพื่อให้เชื่อใจกันมากกว่านี้ มีเหตุผลให้มากขึ้น มีสติและไม่ใช้อารมณ์นะคะ ส่วนคนโสด ช่วงนี้ควรพักเรื่องรักไปก่อน เพราะคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้จริงจังจริงใจอะไรกับความรักของคุณสักเท่าไหร่ เขาคนนั้นอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณค่ะ การงาน การทำงานช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาและมีอุปสรรคเข้ามาให้แก้ไขเยอะแยะไปหมด ส่วนใครที่ทำงานในหน่วยงานราชการ หากมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อาจโดนเพื่อนร่วมงานคอยขัดแข้งขัดขา เขาคนนั้นจะขัดขวางคุณอยู่ค่ะ เลขนำโชค 1 2 3 5 6 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ